ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี เจ Review ครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับการ์ดไฟแวนการ์ดชุด VGT V B T ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม อันนี้ผมแกะไปแล้วนะ แต่ดูหลังก่อนแล้วว่าได้อะไรได้ไอแกะซ้ำรอยัลอ่ะ ไม่ที่ไม่ใช่ตัวที่ไม่ใช่ตัวหน้ากล่องนะครับ ได้ได้เป็นตัวนี้ครับ นี่ได้ตัวนี้ โอเค แล้วก็ได้ตัวนี้นะสองใบสองกล่องเลย โอเค ผ่านไป เราเริ่มจากเกรดสะเราเริ่มจาก clan โนวาแกรปเปอร์นะครับผม อันนี้ผมขอไล่เรียงเป็นเกรดเป็นเกรดมาเลยนะ เริ่มจากเกรดสามนะครับโอเค เอ้ยไม่ใช่สิ เริ่มจากเกรดศูนย์เอ้ยเอาให้เอาเอา gift ของโนวาดูก่อน กิฟต์เป็นกิฟต์สีเหลืองนะครับ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อแล้วนะ กิฟต์อะไร ถ้าอยากรู้ก็ไปดูของกินอาคิแล้วกันเนาะเขาอธิบายไว้อยู่ โอเค เรามาดูเรามาเริ่มกันที่เกรดศูนย์นะครับ เราเริ่มจาก trigger แล้วกันเนาะ trigger อันแรกให้เป็น stand trigger draw P เอ้ยไม่ใช่ draw trigger พี จี นะครับ แล้วก็ heal ปกตินะครับ ต่อมาให้เป็น gift สี่ไม่ใช่ trigger front trigger โอเค ให้ front trigger มาสองใบเนาะ แล้วก็ draw ธรรมดาหนึ่งใบตามจริง draw ธรรมดาไม่ต้องเป็นต้องใส่ก็ได้ ใส่ draw พี จี ไปเลยก็ดี เดี๋ยวขอเก็บโซนนี้ก่อน มาเริ่มมาต่อกันที่คลีนะครับ คลีให้เป็นสองแบบอย่างนี้นะ เหมือนห้าเก้าเลย ให้เหมือนมาเหมือนห้าเก้าเลย โอเคผ่านไป เริ่มที่เกรดศูนย์นะครับ ตัวเริ่ม อันนี้ไม่ใช่ตัวเริ่มนะ อันนี้ให้แมวพ่อบ้านมานะครับ ในในกล่องนี้นะ ให้แมวพ่อบ้าน แล้วก็ Battle Riser นะครับ เป็นตัวเริ่ม ตัวเริ่มมาอีกหนึ่งตัว Tempter Tapder เออ Tap the Hyper นะครับ Tap the Hyper โอเค เกรดเกรดสามที่เป็นแบบตัวเริ่มให้มาสามแบบเนาะ โอเค ผ่านไป มาต่อกันที่เกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่งให้เป็นไอ้นี่ก่อนเลยเนาะ เอาเป็นไอ้นี่ก่อน Jet Riser นะครับหนึ่งใบ Rocket Hammer Man หนึ่งใบ Try Try Rider เอ้ยทานเออ Try Riser เกรดหนึ่งใบต่อมาครับ ให้เป็น Riser Custom นะครับหนึ่งต่อมาให้เป็น พี จี นะครับ อันนี้ขอเรียกว่า พี จี แล้วกันเนาะ พี จี ธรรมดาเลย แล้วก็วานิลานะครับ ของโนวาหนึ่งต่อมาเลยไปเร็วๆนะต่อมาให้เป็น คาร์บอเรอร์นะครับ ต่อมาเป็นเกรดสองละ ใจ ไอฮัน คิลเลอร์ไอฮันคิลเลอร์นะครับหนึ่ง ต่อมาเป็น บูมเมอแรง โคเวอร์ ต่อมาเป็น Burst Riser นะครับ อันต่อมาก็ High Power Riser Custom นะครับผม ขอโทษนะครับเสียงดังนิดนึงเนาะ ต่อมาเป็น Artura Kaiser นะครับ ต่อมาเป็น Battle Riser Battle Star Battle Fighter เนาะ โอเคผ่านไป ขอโทษครับมีเสียงเด็กนิดนึงนะ ต่อมาเป็นเอออันนี้ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ต่อมาเป็น อ๋ออันนี้เราย้อนดีกว่า โทษทีผิดตัว ต่อมาเป็น แมตตินัม แล้วก็ตัวตัวสุดท้ายนะครับ Perfect Riser นะครับ โอเคเกรด ของโนวาหมดแค่นี้นะครับผม มาต่อกันที่ของ Royal เลยนะครับ Royal ตรงเมื่อกี้เกรดสามเนาะ ถึงว่ามันให้เกรดสามมาเยอะจัง โอเค มาต่อกันที่ของ Royal แล้วกันเนาะโอเค Royal เกรดศูนย์ให้มาไม่เยอะนะ ตัวแรกให้เป็น เอ้ยเริ่มจากกิฟต์กัน Imaginary Gift Force นะครับผม Gift Force เป็นสีฟ้านะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วที่นางสาวรตาชินกระจ่างกิจ
โอเค ต่อมาเป็น Raw พี
จะทำการถ่ายทอดสด
จี Isel นะครับผม
ขอท่านที่มีจิตศรัทธา
ต่อมาเป็นเจ็ดศูนย์
ร่วมรับชมการถ่ายทอดสดที่แอปพลิเคชัน ไอแอมโฟร์ตี้เอทค่ะ
มิ มิโรนะครับ ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งละ โอเค ปราดน้อยชารอน ไอ้บารอนดิ ตัวต่อมาเป็น อัศวินแห่ง กุหลาบนะครับ แล้วตัวนี้ ตัวเก่ากลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะทีนี้ ตัวต่อมาเป็น บองกันนะครับ ตัวต่อมาเป็น อัศวินแห่งความ บุกแห่งการบุกเร็ว อานิสนะครับอานิวหรืออะไรสักอย่างอะ ตัวต่อมาให้เป็น ให้เกณฑ์หนึ่งให้เกณฑ์หนึ่งให้มาเยอะเว้ย มิรุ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 นะครับที่หนึ่งใบ บูสเตอร์ต้องให้มาแบบนึงอยู่ละ ต่อมาเป็น ไลออนแมนสตาร์เรียนะครับ ต่อมา อันนี้เข้าหมดเกรดสองแล้วนะ อัศวินแห่งความ โอแห่ง พลังแกร่ง อาร์โบรบล็อก อาร์บล็อกนะครับ ตัวต่อมาเป็น อัศวินแห่งการเข้า ถึง ผลลัพธ์ ขออ่านแค่นี้แล้วกันนะ ตัวต่อมาเป็นไอ้นี่ครับเกรด เกรดสองทั้งหมดละ ฟูเบลกันฟูเนลกันนะครับ ต่อมาเป็น ผู้ใช้เวทมนต์แห่ง มิสทิลนะครับ โอเค ต่อมาเป็น อากาเนะจังนะครับ โอเค เกรดสามตัวต่อมาอ้าตัวนี้เป็นของโมติคาวาคุงนะ ไม่ใช่ค่อยขวานชื่อมันกระจอกไป ตัวต่อมาเป็น อัศวิน แห่ ราชาแห่งอัศวินอันเฟรดนะครับ ตัวต่อมาเป็นโซเซเวอร์ดราก้อนโอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ สำหรับกล่องนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะ โอเคครับถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ